สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ากับช่องกาฬสินธุ์อินอิตาลีจ้า มื้อนี้สาวกาฬสินธุ์ กะสิพาพี่น้องเนาะจ้า ไปซื้อกับข้าวจ้าพี่น้องจ้า ไปซื้อกับข้าวเนาะจ้าห้างที่เฮาสิไปซื้อก็อยู่อันติดกันกับห้างอู่พิมพ์ที่สาวกาฬสินธุ์อัน ได้พาพี่น้องเนาะจ้าไปเบิ่งของลดราคากันเนาะจ้าเนาะนั่นจ้าอยู่ติดกันเลยเดี๋ยวเฮาสิไปห้างนั่นละจ้า อันเดี๋ยวมาเบิ่งว่า รายการที่สาวกาฬสินธุ์ต้องซื้อมีอหย่างแน่เนาะจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้า อันนี้จ้า แนวที่สาวกาฬสินธุ์จะต้องไปซื้อมื้อนี้เนาะจ้าเนาะเดี๋ยวเฮาตามไปกันเลยจ้าว่าสิพอสิได้ทุกอย่างที่เฮาจะต้องการบ่เนาะจ้าเนาะไปกันจ้าพี่น้องจ้า โอเคจ้านี่ก็คือรายการเนาะที่สาวกาฬสินธุ์จะต้องซื้อพี่น้องจ้าเดี๋ยวเฮาไปกันต่อเลยจ้าย่างอีกแล้วพี่น้องจ้าย่างไปจ้ามื้อนี้มี นี่คือรถอัน รถคู่ใจสาวกาฬสินธุ์จ้านี่ นี่จ้าเป็นรถส่วนตัวพี่น้องสำหรับซื้อกับข้าวเนาะจ้าเนาะเฮาก็สิไปกับรถคันนี้จ้า ไปเรื่อยๆจ้าย่างไปอีกแล้วพี่น้อง ชีพจรลงเท้าช่วงนี้ย่างย่างเดียว เอาจ้าพี่น้องตอนนี้เราก็ได้ย่างมาถึงอันห้างแล้วนะจ้าเนาะนี่ก็คือห้างโคนาจ้าเดี๋ยวสาวกสินท่านพี่น้องย่างเข้าไปซื้อของในห้างนี้เนาะจ้าเนาะยังเป็นห้างที่อยู่ใกล้บ้านจ้าสามารถเดินมาได้เนาะจ้าพี่น้องจ้าไปจ้าไปนำกันจ้า จ้ะ กระเทียมสาวกาฬสินธุ์ต้องซื้อกระเทียมก่อนพี่น้อง เอากระเทียม จ้ะซื้อกระเทียมเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ แครอท จ้ะแครอท เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์ขอเบิ่งอัน นี่จ้ะเบิ่งรายการเฮาก่อนเนาะนี่ เสร็จแล้วกระเทียมได้แล้วแครอทได้แล้ว ซื้อผักพี่น้องสาวกาฬสินธุ์ลืมผักจ้ะ ซื้อผัก จ้ะเอาเป็นผักอันนี้เนาะ นี่โดยรวมผักอยู่นี่ก็ประมาณนี้พี่น้อง จ้ะไปกันจ้า ได้แล้ว ต่อไปก็คือ เราจะไปตามหารายการของเฮาจ้า อันนี้เป็นผลไม้พี่น้อง จ้ะ บักพร้าวแห้งพี่น้องจ้าเบิ่งพุ่น ราคาบักพร้าวภาษาซ้ำนี่ก็แพง <laughs> ไปจ้ะ A posto, grazie. ซื้อเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งว่าที่นี่รถเข็นเต็ม ยัดเลยจ้ะปิดก็บ่ได้บัดที่นี่ ได้ของตามที่ต้องการแล้วจ้าไปกลับบ้านกันจ้าพี่น้องจ้า เอาละจ้าพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้เนาะจ้าสาวกาฬสินธุ์กสิขอตัวลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้เนาะจ้าเนาะเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่มื้อหน้าจ้ามาเบิ่งว่าสาวกาฬสินธุ์จะพาพี่น้องไปเฮ็ดอีหยังเนาะจ้ากสิลากันข้างถนนนะจ้าพี่น้องจ้าเพราะว่าสาวกาฬสินธุ์จะต้องเอ่อเข็นรถเข็นซื้อของนี่จะกลับบ้านเนาะจ้าเนาะก็สิใช้เวลาจักหน่อยเนาะจ้าจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่มาติดตามรับชมสาวกาฬสินธุ์เนาะจ้าพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้จ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบาย